หน่อยบุษกรตอบชัดลุ้นทายาทคนที่สามเคนหลงหนักมากไหวไหมมีทายาทคนที่สามตอบชัดเจนหน่อยบุษกรโดนอ้อนหนักเคนอยากมีลูกสาวในวัย ห้าสิบสาม ปีเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่าเอ็นดูสำหรับคุณลุงสุดอบอุ่น เคนธีรเดชกับหลานสาวน้องเอบิเกล ลูกสาวชมพู่อารยาซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าทั้งสองครอบครัวนั้นสนิทสนมกันมาก ล่าสุดหน่อยบุษกรได้ออกมาเผยคลิปน่ารักของลุงเคนเล่นกับหลานสาวจนมีคนมาแซวว่าสงสัยลุงเคนนั้นอยากจะมีลูกผู้หญิงแน่ๆเลยล่าสุดนั้นหน่อยบุษกรได้ออกมาเปิดใจเรื่องนี้ว่านางน่ารักมาก จะรู้จักลุง ลุงอุ้มก็ให้อุ้ม ลุงก็โดนตกพาไปดูม้า อุ้มตากแดด เกลจะดูผีเสื้อก็พาไปดู ปกติลุงกลัวแดดจะตาย เอาใจยิ่งกว่าใคร เขาน่ารักจริงๆ น่าเอ็นดู ให้กินอะไรก็กิน ไม่ใจอ่อน มีอีกคนไหม พอแล้วค่ะ เลี้ยงหลานพอเถอะค่ะ